สวัสดีครับ ตัดเครือแตงครับมื้อนี้ ตัดเครือแตงออกจากตาข่าย เพราะว่า เครือแตงขึ้นไว้แถวๆข้างบวบเนาะ ซึ่งมันก็ยังมีหน่วยปลายอยู่ครับ แต่ก็เอาไว้ก็บ่คุ้มครับ ก็ ปลูกใหม่ดีกว่าครับ ก็หน่วยก็ปิดก็ปล่อยเนาะ เพราะว่าเป็นหน่วยปลายก็เริ่มบ่งามก็งามแน่มันก็หน่วยบ่หลายเนาะ เสียเวลาซื่อๆวันนี้ผมก็จะมารื้อครับนี่ครับอุปกรณ์กรรไกรเหมือนเดิมครับ กรรไกรตัดเครือ จะเอาตะข่าย ซึ่งบ่ต้องซื้อนะครับเนาะเพราะของเก่าก็ยังใช้ได้อยู่ครับมันออกยังเหนียวๆครับบ่ทันได้ผุนะครับเนาะ บ่ทันได้ผุ ยังมีความเหนียวอยู่ ยังใช้ได้อยู่ครับใครก็ ทิ้งซื่อๆนะครับเนาะ บ่ได้รีบบ่ได้รีบบ่ได้ด่วนหยังครับมื้อนี้ก็แดดๆจักหน่อยครับนี่ ถ้าเป็นสวนอื่นเนาะสวนใหญ่ๆ เขาเจ้าก็จะรถไถดันเนาะดันแล้วปลูกใหม่ บางคนก็จะเอาแค่หลักหรือไม้ลวกไม้พวกไม้ไผ่ลวกไม้ไผ่ลักซื่อๆนะครับประมาณนะครับ ถอดหลักเราก็ถอดหลักออกแล้วก็ดันเลยเนาะ ดันไถรถแทรกเตอร์ไถใหม่ ของผมปลูกไม่เยอะครับปลูกน้อยๆก็ค่อยเฮ็ดไปครับ ไม่รีบครับไม่รีบ แดดก็ร้อนครับพี่น้อง แดดร้อนก็ค่อยเฮ็ดครับนี่ครับ ม้วนหนึ่งก็บ่แพงครับเนาะสำหรับตาข่ายครับก็ถ้าจะอยู่ประมาณ100กว่าบาท ก็แล้วแต่ร้านค้าเนาะแล้วแต่พื้นที่ ยังมีความเหนียวอยู่นะครับเนาะนี่ครับยังเหนียวยังดีๆเลย บางร้านก็จะ80กว่าบาทนะครับตะไคร่80กว่าบาท ที่หาว่าผมว่าคือถูกแท้นะครับเนาะ มันก็เป็นบางร้านครับ อยู่ใกล้โรงงานผลิตก็ถูก ถ้ายิ่งไม่ค่าเอามาขายแล้วก็มือต่อมือมาเรื่อยๆครับอันนั้นแพงครับ ปลูกบ่เยอะก็ซอยลดต้นทุนได้ครับเอาของเดิมนี่แหละ เครือแตงสดๆนี่มันก็ตัดง่ายครับตัดบ่ยาก ตัดออกดึงออกครับ เนี่ย แล้วก็ตัดให้เป็นฝอยๆเลย เพื่อจะได้เป็นปุ๋ย อยู่ในคลิปเดียวเลยครับเนาะ FC ถามมาว่าปลูกแตงเป็นระบบรากขอดรากหยังบ่นะครับเนาะรากเน่าบ่ นี่ครับ ก็มีครับก็เป็นคือกันครับนี่ครับ พออายุเขานานๆเข้าไปนะครับเนาะก็มีเนี่ยครับรากเน่า ก็มันจะเบิดอายุไขแล้วนะครับเนาะมันก็มีเนี่ยครับ ถามว่าตอนแรกๆเป็นไหมก็เป็นครับเกี่ยวกับดินนี่ครับนี่ครับ ดินทำให้รากขอด เอาอาหารไปเลี้ยงลำต้นพวกยอดพวกเครือบ่ได้ครับเนาะไม่เต็มที่ ก็ต้องเบิ่งครับผู้เบิ่งบ่เป็นระบบเกี่ยวกับดินของเฮาก็ ไปซื้อตัววัดค่าของดินครับเนาะมันจะบอกค่าของดินว่าดินของเรามีความเปรี้ยวความเค็มไหมครับเนาะ มันมีขายครับก็บ่แพงครับเนาะ ความเป็นกรดเป็นด่างของดินมีเยอะไหมนะครับเนาะ ก็ สำคัญก็คือดินครับดินกับน้ำ บางพื้นที่ถ้าเป็นน้ำบาดาลครับเนาะความเป็นกรดเป็นด่างนี่เป็นหินปูนนี่เป็นขี้เกลือนี่จะเยอะ ปลูกอะไรก็ไม่ค่อยงาม เป็นน้ำธรรมชาติน้ำหนองก็จะง่ายครับ ความเป็นกรดเป็นด่างไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ถ้าหนองไหนบ่อไหนความเป็นกรดเป็นด่างหลายนะครับปลาบ่ค่อยมีหรอกครับ เปรียบเทียบกับดินนะครับถ้าดินดี ดินดีดินดำดินร่วนซุย วัชพืชต่างๆนี่จะมักขึ้นครับจะมักขึ้นจะมักงาม ตัดไปเรื่อยๆครับมื้อนี้ก็แดดแน่ครับ อาจจะตัดทิ่มก็เสียดายนะครับเนาะ เนี่ยมันก็ แป๊บเดียวครับมันก็ได้อยู่นะครับเนาะ ทำเป็นปุ๋ย อากาศครึมๆคือจังฝนสิตกครับครึมๆแดดๆเอาครับ ครับสุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็สิตัดเล่นไปเรื่อยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ส่องโปแลนด์พาเลาะติดตามผลงานนี้ด้วยครับขอบคุณครับ